ในวันนี้ก็ยังคงเป็นหัวข้อเรื่องตรีโกณมิติและการประยุกต์นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนมาเรียนในหัวข้อของฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนจริงหรือมุม สอง เอ นะคะ พูดง่ายๆก็คือมุม สอง เท่านั่นเอง ปกติเนี่ยเราจะหาค่าตรีโกณมิติเนี่ยด้านหลังก็จะมีแค่มุมนะคะ เป็นมุม A มุม B มุม หกสิบ สี่สิบห้า อะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าวันนี้มุมของเรานะคะจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าสูตรที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ก็จะมีค่า sin cos tan ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างเช่นนะคะ ในตัวอย่างที่หนึ่งกำหนดค่า sin a เท่ากับ แปดส่วนสิบเจ็ด นะคะ จงหาค่าของ sin สอง เอ แล้วก็ cos สอง เอ ก็คือหาค่า sin cos ของมุม สอง เท่านั่นเอง ทีนี้เราก็มาดูนะคะ หาค่า sin สอง เอ เนาะ ก็จะตรงกับสูตรที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาเขียนสูตรกันก่อนนะคะ sin ของ สอง เอ มีค่าเท่ากับ สอง sin a แล้วก็ cos a เราก็แทนค่านะคะ sin a ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อยู่แล้วเนาะ มีค่าเท่ากับ แปดส่วนสิบเจ็ด นั่นเอง แต่ว่า cos a ค่ะ cos a เนี่ยโจทย์ไม่ได้ให้มา เราก็จะต้องใช้ความรู้เรื่องเดิมนะคะ ตอนตรีโกณมิติครั้งแรกๆเลยนะคะ เรื่องอัตราส่วนตรีโกณ ก็มาทบทวนกันหน่อยนะคะ อันนี้เรามาทดหาค่า cos a เนาะว่า cos a ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะใช้ค่า sin ที่เขาให้มานั่นแหละค่ะ sin a มีค่าเท่ากับ แปดส่วนสิบเจ็ด ทีนี้ถ้าเรายังจำได้ ค่า sin เนี่ยเกิดจากข้ามส่วนฉากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากของเรา ก็กำหนดให้มุมหนึ่งนะคะ ชื่อว่ามุม A เนาะ ข้ามส่วนฉากนะคะ ตรงข้ามยาว แปด แล้วก็ด้านฉากยาว สิบเจ็ด นะคะ ด้านฉากก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเอง แล้วเราก็จะใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะ หาด้านนี้เนาะ ด้านที่หายไปตรงนี้ให้ชื่อว่าเป็นตัว x ก็ได้นะคะ เพราะว่าค่าคอสเนี่ย ค่าคอสเกิดจากชิดส่วนฉาก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาตัว x ส่วนด้วย สิบเจ็ด นะคะ ทีนี้เราจะมาหาค่าตัว x ค่ะ ตัว x ของเราก็หาจากพีทาโกรัสเนาะ พีทาโกรัสบอกว่าด้านสั้นใช่ไหมคะ ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับด้านยาวที่สุดยกกำลังสองลบกับอีกหนึ่งด้านที่เหลือยกกำลังสอง เราก็จะได้ว่า สิบเจ็ด ยกกำลังสองนะคะ มีค่าเท่ากับ สองร้อยแปดสิบเก้า ลบกับ แปด ยกกำลังสองนะคะ มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ เมื่อทำการลบกัน ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อย ยี่สิบห้า ซึ่งตรงนี้คือ x ยกกำลังสองเนาะ ถ้าเราอยากได้ x ตัวเดียวนะคะ ก็จะต้องใส่ square root สองร้อยยี่สิบห้า หรือว่ามีค่าเท่ากับ สิบห้า นั่นเองนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบห้า ทำให้เราได้ค่า cos ค่ะ ชิดส่วนฉากเนาะ ก็คือ สิบห้า ส่วน สิบเจ็ด เราก็จะเอาค่า cos กลับไปแทนในวิธีทำของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้นะคะที่เป็นค่า cos เราก็จะใส่เป็น สิบห้า ส่วนด้วย สิบเจ็ด ก็ทำการคูณกันนะคะ ก็ด้านบนจะมี สอง คูณ แปด คูณ สิบห้า มีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็ส่วนด้วยด้านล่างค่ะ สิบเจ็ด คูณ สิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ สองร้อยแปดสิบเก้า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคำตอบของค่า ไซน์ สอง เอ นั่นเอง แล้วก็คำถามต่อมานะคะ โจทย์ถามหาค่า cos สอง เอ เนาะ เราก็ตามสูตรได้เลยนะคะ เรื่องตรีโกณมิติและการประยุกต์เนี่ยเลยจะลำบากตอนที่เราจะต้องจำสูตรเนาะ เพราะว่าสูตรจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าการแทนค่าอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ cos สอง เอ นะคะ มีค่าเท่ากับ cos กำลัง สอง เอ ลบกับ sin แล้วก็ยกกำลัง สอง เอ ซึ่ง cos ยกกำลัง สอง เอ ตรงนี้คืออะไรลูก มันก็คือ cos ของ a และเอาทั้งหมดมายกกำลังสองใช่ไหมคะ เราเคยเจอมาแล้วเนาะ sin แล้วมียกกำลังสองแบบนี้ก็คือ sin ของมุม a นั่นแหละ แล้วก็ยกกำลังสองนะคะ เพราะฉะนั้นค่า cos เราก็หาไว้แล้วเนาะ สิบห้า ส่วนด้วย สิบเจ็ด นะคะ ยกกำลังสอง แล้วก็ค่า sin ก็โจทย์ให้มาอยู่แล้ว อ่า ยกกำลังสอง เราก็จะได้เป็น สิบห้า ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วย สองร้อยแปดสิบเก้า ลบกับ หกสิบสี่ นะคะ ส่วนด้วย สองร้อยแปดสิบเก้า เมื่อทำการลบกัน อันนี้ตัวส่วนด้านล่างเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นเรานำตัวเลขด้านบนมาลบกันได้เลย สองร้อยยี่สิบห้า ลบกับ หกสิบสี่ นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนด้วย สองร้อยแปดสิบเก้า ตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบนะคะของค่า cos สอง เอ นั่นเอง เห็นไหมคะเรียน การแทนค่าสูตรเนี่ยไม่ยากเท่าการจำสูตรเนาะ มาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะกำหนดค่า cos มาหาค่า sin สอง เอ แล้วก็ cos สอง เอ ก็เหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากสูตรของเราก่อนเลย สูตรของเราบอกว่า sin สอง เอ มีค่าเท่ากับ สอง คูณกับ sin A แล้วก็คูณกับ cos A นะคะ สองก็ลอกมาเนาะ แล้วก็ sin A ค่ะ เป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้ เพราะว่าโจทย์บอกมาเฉพาะค่า cos นะคะ เราก็เอาค่า cos มาแทนค่าได้เลย แล้วก็เหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะ เราจะต้องใช้อัตราส่วนตรีโกณไปหาค่าค่า sin มาก่อน ก็จะทำการทดหาค่า sin นะคะ ค่า sin เนี่ย ไซน์เกิดจาก ข้ามส่วนฉาก เนาะแต่ตอนนี้ที่โจทย์ให้เรามาก็คือค่า cos นะคะ cos เท่ากับ สิบสองส่วนสิบสาม ซึ่งตรงเนี้ยค่า cos ก็คือค่าชิดส่วนด้วยฉากนั่นเอง เราก็มาดูที่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็กำหนดให้หนึ่งมุมนะคะ ชื่อว่ามุม A เนาะด้านชิดยาว สิบสอง นะคะ แล้วก็ด้านฉากยาว สิบสาม เราจะหาค่า sin A ต้องรู้ด้านตรงข้ามมุม A นะคะ ก็คือด้านนี้นั่นเอง ก็ให้ชื่อว่าเป็นตัว x ไว้ก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็ใช้พีทาโกรัสในการหานะคะ x กำลังสองมีค่าเท่ากับ สิบสามกำลังสองลบกับ สิบสอง ยกกำลังสอง ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ลบกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ซึ่งตรงนี้คือค่า x กำลังสอง เราอยากได้ x ตัวเดียวนะคะ ก็ใส่ square root ยี่สิบห้า เนาะ หรือว่ามีค่าเท่ากับ ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นด้านนี้ค่ะ ยาวเท่ากับ ห้า ทำให้ค่าไซน์ของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ ห้า ส่วน สิบสาม เราก็จะนำค่าไซน์ที่เราได้นะคะ ห้า ส่วน สิบสาม เนี่ย มาแทนที่ในวิธีทำด้านบนนะคะ คูณกัน ที่นักเรียนเห็นเลขสองอยู่ด้านหน้าตรงนี้ที่จริงอ่ะเขาคือสองส่วนหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาคูณนะคะ เลขสองจะต้องคูณกับห้าแล้วก็คูณกับสิบสอง ก็จะได้นะคะ ด้านบนก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้านล่าง สิบสามคูณสิบสาม ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของ ไซน์ สอง เอ นั่นเอง แล้วก็คำถามต่อมานะคะ ก็คือค่า cos สอง เอ ตามสูตรก็คือ ได้เป็น cos a กำลังสองลบกับ sin a กำลังสองนะคะ สัญลักษณ์กำลังสองแบบนี้ก็คือเอาค่า cos มายกกำลังสองเนาะ ค่า cos ก็คือโจทย์ให้มาอยู่แล้วนะคะ สิบสอง ส่วน สิบสาม ยกกำลังสองลบกับค่า sin ที่เราเพิ่งจะหาได้นะคะ ก็คือ ห้า ส่วนด้วย สิบสาม ยกกำลังสอง ยกกำลังสองนะคะ ก็ สิบสอง ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้วย สิบสาม ยกกำลังสอง ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนาะ ห้า ยกกำลังสองค่ะ เป็น ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบสาม ยกกำลังสอง ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวส่วนด้านล่างเท่ากันค่ะ เราสามารถนำตัวเลขที่อยู่ด้านบนเนี่ยมาลบกันได้เลย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบ ลบ ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตัดทอนไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบค่า cos สอง เอ เป็นแบบนี้ได้เลย แล้วหัวข้อต่อมานะคะก็คือฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม สาม เอ หรือว่า สาม เท่านั่นเอง เราก็จะมีสูตร sin cos tan นะคะของมุม สาม เท่ามาให้แบบนี้เนาะก็นักเรียนจะสังเกตว่าตั้งแต่มุม สอง เท่าแล้วก็ สาม เท่าเนี่ยเรามีแค่สูตร sin cos tan ถ้าเกิดเราอยากได้ cosec sec cot เราก็จะต้องทำส่วนกลับของ sin cos tan นั่นเองนะคะ ก็จะคล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่เราสามารถหาส่วนกลับของเขาได้ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะสำหรับมุม สาม เท่า ก็กำหนดค่า sin มาให้นะคะ แล้วก็ถามหา sin สาม เอ แล้วก็ cos สาม เอ ก็เริ่มจากสูตรก่อนเลยนะคะ หาค่า sin สาม เอ เนาะก็เขียนสูตรไว้ก่อนนะคะ sin สาม เอ มีค่าเท่ากับ สาม คูณกับ sin A ลบ สี่ คูณ sin ยกกำลัง สาม เอ นะคะ ตรงนี้ก็คือใช้ค่า sin ทั้งหมดเลยเนาะ sin ก็ให้มาแล้วนะคะ แทนค่าได้เลย สาม คูณกับ สาม ส่วน ห้า แล้วก็ลบกับ สี่ ค่ะ คูณกับ sin ยกกำลัง สาม แบบนี้หมายความว่านักเรียนต้องเอาค่า sin เนี่ยไปยกกำลัง สาม ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาคูณกับเลข สี่ ที่อยู่ด้านหน้าเนาะ เรามาดูคู่แรกกันก่อนนะคะ คู่แรกไม่ได้ติดเลขยกกำลังอะไรเนาะ ก็คูณเข้าไปได้เลยนะคะ ได้เป็น เก้า ส่วน ห้า ลบกับ สี่ คูณกับตรงนี้ สาม ยกกำลัง สาม นะคะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ห้า ยกกำลัง สาม ก็คือ ห้า คูณกัน สาม ตัวเนาะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วเราค่อยเอา สี่ มาคูณกับ ยี่สิบเจ็ด เราก็จะได้เป็นตรงนี้ เก้า ส่วน ห้า เนาะ ลบกับ สี่ คูณ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แบบนี้เราจะลบกันนะคะ ตัวส่วนด้านล่างจะต้องเท่ากันก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ครูก็นำ ยี่สิบห้า มาคูณทั้งเศษและส่วน เพื่อให้ตัวด้านล่างอะค่ะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันกับอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็จะได้นะคะ เก้า คูณ ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกับ หนึ่งร้อยแปด นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เรนก็จะเห็นว่าเรามีตัวส่วนด้านล่างเนี่ยเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ เราสามารถนำตัวเศษด้านบนมาลบกันได้เลย สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ลบกับ หนึ่งร้อยแปด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้พอดีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาหาค่า cos สาม เอ กันต่อ ทีนี้นะคะค่า cos สาม เอ ก็เริ่มจากสูตรของเขาก่อนเนาะ สูตรของ cos สาม เอ นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าจะต้องใช้ค่า cos ซึ่งโจทย์ไม่ได้ให้มา มันก็จะยากขึ้นกว่าค่า sin เนาะ แทนค่าสูตรก่อนนะคะ เขียนสูตรไว้ก่อน เท่ากับ สี่ cos a ยกกำลังสามลบกับสามคูณกับ cos a นะคะ ซึ่งเราไม่รู้ค่า cos เลย เพราะฉะนั้นเราจะยังแทนค่าอะไรไม่ได้เลย เราจะต้องทำการทดหาค่า cos มาก่อน ก็มาทำการทดหาค่า cos นะคะ ค่า cos เนี่ยเกิดจากด้านชิดส่วนด้วยฉากเนาะ เรามาพิจารณาจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือค่าไซน์นั่นเอง ไซน์มีค่าเท่ากับสามส่วนห้า ซึ่งไซน์เนี่ยคือด้านข้ามส่วนด้วยด้านฉาก ก็กำหนดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานะคะ ตั้งชื่อมุมหนึ่งว่ามุม A ด้านซ้ายก็คือด้านข้ามส่วนฉากนะคะ ตรงข้ามยาวสาม แล้วก็ด้านฉากยาวห้า ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากเนาะ ด้านคอสนะคะ จะต้องคอสจะต้องใช้ด้านชิดก็คือตรงนี้ ค่า x ที่เรายังไม่รู้ตรงนี้นะคะ ก็ใช้พีทาโกรัสหาเหมือนเดิม เราก็จะได้ว่า x กำลังสองมีค่าเท่ากับห้ากำลังสองลบกับสามกำลังสอง ซึ่งถ้านักเรียนคนไหนนะคะ นักเรียนจำพีทาโกรัสไม่ได้แล้ว ครูแนะนำให้หนูย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้คลิปแรกๆเลยนะคะ ที่เราเรียนกันตั้งแต่ครั้งแรกๆ จะมีการอธิบายนะคะ หลักการใช้พีทาโกรัสไว้อย่างละเอียดเลยเนาะ ตรงนี้ลบกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบหก เนาะ ซึ่งเป็นค่า x กำลังสองค่ะ เราอยากได้ x ตัวเดียวนะคะ ก็คือ รูทสิบหก มีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้น x ของเรามีค่าเท่ากับ สี่ ทำให้ค่าคอสของเราค่ะ ชิดส่วนฉากก็มีค่าเท่ากับ สี่ ส่วนห้า เราก็จะนำค่าคอสตรงนี้นะคะ กลับไปแทนค่าในวิธีทำ แทนค่านะคะ เราก็จะได้เป็น สี่ คูณกับคอส คอสแล้วยกกำลังสามแบบนี้นะคะ หมายความว่าให้นักเรียนนำค่าคอสค่ะ มายกกำลังสามก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคูณกับเลขสี่ข้างหน้านะ แล้วก็สามคูณกับค่าคอสนะคะ ถ้าไม่มียกกำลังแบบเนี้ยคูณได้เลยเนาะ อ่ะ ทีนี้ สี่ ยกกำลังสามค่ะ สี่ ยกกำลังสามก็คือ สี่ คูณกันสามตัวนะคะ มีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ ส่วนด้วย ห้า ยกกำลังสามก็คือ ห้า คูณกันสามตัวเนาะ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ด้านหลังไม่มียกกำลังนะคะ เพราะฉะนั้นคูณกันได้เลย ได้ สิบสอง ส่วนห้า จากนั้นวงเล็บแรกนะคะ ก็นำสี่มาคูณกับ หกสิบสี่ นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบ สิบสอง ส่วนห้า เป็นการลบกันของเศษส่วนนะคะ ซึ่งตัวส่วนด้านล่างเนี่ยมันยังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยครูจะนำ ยี่สิบห้า มาคูณทั้งเศษและส่วน เพราะว่า ห้า คูณกับ ยี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนาะ จะได้สามารถลบกันได้นะคะ เมื่อคูณกันเนี่ยด้านหลังค่ะ สิบสอง คูณ ยี่สิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อย นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมื่อตัวส่วนด้านล่างเท่ากันนะคะ เราก็นำตัวเศษด้านบนมาลบกันได้เลย สองร้อยห้าสิบหก ลบกับ สามร้อย นะคะ ก็จะติดลบเนาะ ติดลบ สี่สิบสี่ นะคะ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเอง ตัวอย่างที่สี่นะคะ กำหนดค่าแทนมาแล้วก็ถามหาค่าแทนกับค่าคอตเนาะ เราก็เริ่มจากสูตรเหมือนเดิมนะคะ สูตรของเรา แทน สาม เอ มีค่าเท่ากับ สาม คูณ แทน A ลบ แทน A ยกกำลังสามเนาะ แล้วก็ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ สาม คูณกับ แทน A ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งข้อนี้ง่ายตรงที่เขาให้ค่าแทนมาแล้วลูก นักเรียนแทนค่าได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น สาม คูณ สาม ลบกับ สาม ยกกำลังสาม ด้านล่างก็เป็น หนึ่ง ลบ สาม คูณกับ สาม ยกกำลังสองนะคะ ก็ สาม คูณ สาม เป็น เก้า เนาะ ลบกับ สาม ยกกำลังสาม มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ด้านล่างก็ได้ หนึ่ง ลบ สาม คูณกับ เก้า ก็เหลือแค่การบวกลบคูณหารเลขให้ถูกนะคะ ก็ได้เป็น หนึ่ง ลบกับ ยี่สิบเจ็ด เนาะ ด้านบนค่ะ เก้า ลบ ยี่สิบเจ็ด ก็มีค่าเท่ากับติดลบ สิบแปด เนาะ ด้านล่างค่ะ หนึ่ง ลบ ยี่สิบเจ็ด ก็ได้ลบ ยี่สิบหก แล้วก็ลบหารลบเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นค่าแทนก็คือ สิบแปด ส่วน ยี่สิบหก ซึ่งเรายังสามารถตัดทอนได้อีก อาจจะใช้สูตรคูณแม่สองก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าลงท้ายด้วยเลขคู่เนาะ สองคูณเก้าได้ สิบแปด นะคะ สองคูณสิบสาม ได้ ยี่สิบหก ก็จะเห็นว่า เก้า ส่วน สิบสาม เนี่ยไม่สามารถตัดทอนได้แล้วนะคะ ก็จะได้ค่าแทน สาม เอ นะคะ คือ เก้า ส่วน สิบสาม และถ้านักเรียนได้ค่าแทนนะคะ นักเรียนก็จะได้ค่าคอตด้วย เพราะว่าคอตเนี่ยเป็นส่วนกลับของแทนนะคะ ถ้าเกิดเราจะเขียนเนี่ยก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วยแทน สาม เอ แบบนี้เรียกว่าเป็นส่วนกลับเนาะนะคะ หรือว่านักเรียนอาจจะไม่ต้องเขียนตรงนี้ก็ได้ลูก นักเรียนดูเลยค่ะ แทนเท่ากับ เก้า ส่วน สิบสาม เพราะฉะนั้นคอตค่ะ ส่วนกลับค่ะลูก สิบสามส่วนเก้า นั่นเอง ก็เป็นคำตอบของตัวอย่างที่สี่ นะคะ วันนี้เราก็จะเรียนกันแค่สี่ตัวอย่างเท่านี้ แต่ก็ยังมีความรู้อื่นๆที่นักเรียนควรจะรู้นะคะ อย่างเช่น ความสัมพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติในรูปแบบต่างๆ แบบนี้นะคะ ไซน์คูณโคเซกได้หนึ่ง คอสคูณเซกได้หนึ่ง แทนคูณคอตได้หนึ่ง ทำไมคูณกันได้หนึ่งคะ เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นส่วนกลับของกันและกันเนาะ แล้วก็ไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองได้หนึ่ง อันนี้เรียนอาจจะได้ใช้เยอะขึ้นนะคะ ในการทำโจทย์ครั้งต่อๆไปเนาะ แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกนะคะ ถ้าจำได้เนาะ ก็แนะนำให้เรียนจำแล้วก็ศึกษาทำความเข้าใจวิธีการใช้ด้วยนะคะ